ภาษาอังกฤษกับครูเชอรี่วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่อง apologies and saying sorry ในภาษาไทยก็คือการขอโทษหรือการแสดงความเสียใจนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้เชอรี่ก็มีเคล็ดใหม่ลับในการออกเสียงให้เหมือน native speakers หรือเจ้าของภาษามาให้ฟังอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือการ connect words connect แปลว่าเชื่อมต่อนะคะ words ก็คือคำ connect words ก็คือการเชื่อมคำ การเชื่อมคำนั้นก็จะเกิดขึ้นได้เมื่อเวลาเราพูดเร็วๆนะคะ เหมือนเจ้าของภาษานั่นเอง เวลาเขาสนทนากันเขาก็จะพูดในเรทการพูดปกตินะคะ ก็จะมีการ connect words กันอยู่เยอะแยะเลยนะคะ การเชื่อมคำจะเกิดขึ้นในกรณีที่พยัญชนะตัวที่เป็นตัวสะกดนะคะของคำแรกเนี่ยมีเสียงเดียวกับพยัญชนะต้นของคำถัดมานะคะ ยกตัวอย่างเลยก็ได้ค่ะ เช่นคำว่า black coffee พูดช้าๆนะคะก็จะเป็น black coffee กาแฟดำใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าพูดเร็วๆก็จะกลายเป็น black coffee black coffee เห็นความแตกต่างไหมคะ black coffee กับ black coffee บางคนอาจจะเห็นนะคะว่า ตัวสะกด ของ คำแรกเนี่ยมีเสียงเดียวกับ พยัญชนะต้นของคำถัดมา นั่นก็คือเสียง k นะคะ k k นะคะ black ตัว k ออกเสียง k k นะคะ coffee ก็ออกเสียง k เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะตัดเสียง k ของ black ออก ก็กลายเป็น black coffee black coffee เราจะตัดเราต้อง connect ทำไม เพราะเวลาพูดนะคะ มันจะได้ไม่ติดในคอ มันจะได้พูดแล้วลื่นไหลมากขึ้นอลองฟังตัวอย่างในประโยคดูแล้วกันนะคะ Do you want to try my black coffee? Do you want to try my black coffee? คุณอยากลองชิมกาแฟดำของฉันไหมคะ ลองฝึกดูนะคะ และในอีกกรณีหนึ่งที่พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดของคำแรกเป็นตัว T ออกเสียง t t t ถ้า คำถัดมามีพยัญชนะต้นเป็นตัว D ออกเสียง d นะคะ ตัว T ที่เป็นตัวสะกดในคำแรกเนี่ยก็จะไม่ออกเสียง เอ๊ะทำไมตัว T กับตัว D มันก็คนละตัวกันนี่นะ แต่ เวลาพูดจริงๆเนี่ยนะคะ ตัว T และตัว D t กับ d เนี่ยนะคะ ออกเสียงมันจะคล้ายกันมาก พูดเร็วๆก็จะฟังไม่ทันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ก็จะตัดเสียงตัว t ของคำแรกออก ยกตัวอย่างเช่น What do you do? What do you do? ออกเสียงช้าๆจะเป็น what do you do แต่ถ้าเกิดออกเสียงเร็วๆนะคะ ตัดเสียง t ของคำแรกออก What do you do? What do you do? นะคะ What do you do ก็คือแปลว่าคุณทำอาชีพอะไรนะคะ ตัดเสียง t ออก และอีกในกรณีหนึ่งอันนี้สำคัญนะคะในกรณีที่ถ้าเกิดว่าตัวสะกดของคำแรกเป็นพยัญชนะนะคะธรรมดา และคำถัดมาพยัญชนะต้นเป็นสระนะคะ เรานะคะไปยืมค่ะ ไปยืมตัวสะกดของคำก่อนหน้าเนี่ยมาเป็นพยัญชนะต้นของเราเลย สระในภาษาอังกฤษลืมไปหรือยังคะว่ามีอะไรบ้าง คงไม่ลืมเนาะก็คือ a e i o u นะคะ ออกเสียง a e i o u นะคะยกตัวอย่างเลยแล้วกันค่ะ จะได้ไม่งงเนาะ อย่างเช่น not at all ช้าๆก็จะเป็น not at all นะคะ แต่ถ้าเกิดเราพูดเร็วๆ ตามธรรมชาติก็จะเป็น not at all not at all เห็นไหมคะคำว่า at ไปยืมตัว t นะคะของคำว่า not ออกเสียง t มาเป็นพยัญชนะต้นของตัวมัน not tat not tat ยังไม่จบคำนี้ advanced มากคำว่า all ก็ขึ้นต้นด้วยสระเหมือนกัน ก็ไปยืมตัว t ที่เป็นตัวสะกดของคำว่า at มาเป็นพยัญชนะต้นของมันเหมือนกัน ก็กลายเป็น tall not at all not at all คำนี้ประโยคนี้ก็คือไม่เลยนะคะ แปลว่าไม่เลย ใช้ในกรณีที่ Do you mind if I sit here? Do you mind if I sit here? คุณจะว่าอะไรไหมถ้าเกิดว่าฉันนั่งตรงนี้ เราก็สามารถตอบได้ว่า not at all not at all ไม่เลย เชิญนั่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ลองไปฟังเยอะๆนะคะ แล้วก็ลองพูดตามนะคะ อาจจะไปดูซีรีส์หรือดูหนังฝรั่งหรือว่าฟังข่าวเยอะๆนะคะ ก็จะได้ยินการ connect words จาก native speakers มากขึ้นนะคะลองนำไปฝึกดูค่ะ What would you do if you arranged to meet someone but you were late? คุณจะทำยังไงคะ ถ้าเกิดว่าคุณนัดเจอกับใครสักคนหนึ่งแต่คุณก็ด้านมาสาย แน่นอนนะคะ to be polite ถ้าจะให้สุภาพนะคะ เราก็จะต้อง say sorry ก็คือเราจะต้องขอโทษเขาถูกต้องไหมคะคำว่า say sorry นะคะ อีกหนึ่งคำที่มีความหมายเหมือนกัน นั่นก็คือ apologize apologize เป็น verb นะคะ นั่นก็คือการขอโทษนั่นเองนะคะ การขอโทษนะคะ เบสิกเลยเราก็จะใช้คำว่า sorry นะคะ ใช้ได้เกือบทุกสถานการณ์ค่ะ แต่อันนี้ก็จะเป็นการไม่เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ ว่าเราจะขอโทษเขาเรื่องอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเฉพาะเจาะจงลงไป เราก็อาจจะใช้คำว่า sorry to ตามด้วย verb หรือคำกริยานั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น I'm sorry to keep you waiting. I'm sorry to keep you waiting. ฉันขอโทษนะที่ปล่อยให้คุณรอนาน I'm sorry to keep you waiting นะคะ หรือว่าเราจะใช้ sorry ตามด้วย about นะคะ แล้วก็ตามด้วย noun หรือคำนามก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น I'm sorry about the mess. I'm sorry about the mess นะคะ ฉันต้องขอโทษด้วยที่ห้องรกไปหน่อย คำว่า mess แปลว่าความยุ่งเหยิงหรือความรกรุงรังนั่นเองนะคะ I'm sorry about the mess หรือจะใช้ sorry ตามด้วย that ตามด้วย clause clause ก็คือประโยคย่อยนั่นเอง ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น I'm sorry that I can't go with you. I'm sorry that I can't go with you นะคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะที่ฉันไปกับเธอไม่ได้ I'm sorry that I can't go with you นะคะ that ตามด้วยประโยคย่อยนะคะ แล้วจะทำอย่างไรถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะทำให้คำขอโทษของเราฟังดูมีน้ำหนักมากขึ้น หรือว่าเป็นทางการ formal มากขึ้นนะคะ นั่นก็คือการเราอาจจะสามารถเติม adverb หรือคำกริยาวิเศษลงไปหน้าคำว่า sorry ได้ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น I'm really sorry. I'm really sorry. Really really จริงๆนะคะ ฉันขอโทษจริงๆ I'm so sorry. I'm so sorry. ฉันขอโทษมากๆเลยนะ คำว่า so จำได้ใช่ไหมคะ แปลว่ามากนะคะ I'm terribly sorry. I'm terribly terribly นะคะ คำนี้ออกเสียงยากนิดนึง ออกเสียงชัดๆนะคะ I'm terribly I'm terribly sorry. ฉันขอโทษอย่าง terribly แปลว่าจริงๆแล้วมันแปลว่าแย่ แต่ถ้าเกิดว่า terribly แปลว่ามากๆ อย่างหนักอะไรอย่างนี้เลยI'm terribly sorry ก็คือฉันขอโทษมาก ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ formal เป็นทางการมากขึ้นไปอีกนะคะ อย่างเช่นการพูดในเชิงธุรกิจพูดกับบอสของเราหรือว่าพูดกับอาจารย์ของเรานะคะ เราก็จะอาจจะแทนคำว่า sorry นะคะ ด้วยคำว่า apologize ได้นะคะ ซึ่งในภาษาไทยก็จะแปลว่าขออภัยนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเลยดีกว่าค่ะ I must apologize for my behavior. I must apologize for my behavior. Must ต้องนะคะ apologize แปลว่าขออภัยนะคะ My behavior behavior แปลว่าความประพฤติ ดังนั้นเนี่ยก็จะแปลว่าดิฉันต้องขออภัยในความประพฤติของดิฉันด้วยนะคะประโยคถัดไปนะคะ I would like to apologize for the mistakes. I would like to apologize for the mistakes. คำว่า would like นะคะ มีความหมายคล้ายๆกับคำว่า want นะคะ แต่ว่า would like เป็นคำที่ polite สุภาพมากกว่านะคะ แปลว่าต้องการนั่นเอง ฉันต้องการที่จะขอโทษสำหรับ mistakes ข้อผิดพลาดนะคะ ฉันต้องการขอโทษสำหรับข้อผิดพลาดที่ฉันได้ทำลงไปนะคะ I would like to apologize for the mistakes. ประโยคตัวอย่างถัดมานะคะ Please accept our apologies for the inconvenience. Please accept our apology for the inconvenience นะคะ กรุณารับคำขอโทษสำหรับความไม่สะดวกด้วยนะคะ Please accept accept แปลว่ายอมรับ ยอมรับนะคะ Apologies เป็นคำนามค่ะ ของคำว่า apologize นะคะ เห็นไหมคะคำว่า our เป็น pronoun นะคะ possessive pronoun pronoun ซึ่งคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของต้องตามหลังด้วยคำนามนะคะคำขอโทษ for the inconvenience สำหรับ inconvenience ก็คือความไม่สะดวกสบายนั่นเองนะคะ Please accept our apologies for the inconvenience นะคะ เอ๊ะเราจะตอบยังไงอะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาขอโทษเรา ส่วนมากเลย to be polite ถ้าจะให้สุภาพนะคะ เราก็จะพยายามทำให้คนที่ขอโทษเราสบายใจมากขึ้นใช่ไหมคะ เราก็อาจจะพูดด้วยวลีหรือประโยคดังนี้นะคะ That's okay. That's okay. That's okay. มันโอเคไม่เป็นไรหรอก Don't worry about it. Don't worry about it. Don't worry about it. ไม่ต้องกังวลไปนะ Worry นะคะ แปลว่ากังวล No problem. No problem. ไม่มีปัญหา Never mind. Never mind. อันนี้ก็แปลว่าไม่มีปัญหาเหมือนกัน It doesn't matter. It doesn't matter นะคะ แปลว่าช่างมันไม่เป็นไร It doesn't matter นะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะเชอรี่ขอฝากนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ say sorry กับใครนะคะ เราก็ควรทำอย่าง sincerely อย่างจริงใจนะคะ ไม่ใช่แบบ I'm sorry ทำเราก็ทำหน้าเหวี่ยง ก็คงจะไม่มีใครยกโทษให้เราถูกต้องไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ say sorry มองไปที่ตาของคนที่เราพูดด้วยเลยค่ะ แล้วก็บอกไปเลย I'm so sorry ไม่ต้องใช้คำที่เลิศหรูอะไร แต่ว่าด้วยความจริงใจของเราคนฟังเขาจะรับสารของเราได้อย่างถูกต้องเนาะก็คงจะไม่มีใครไม่ยอมยกโทษให้เราหรอก ยังไงก็อย่าลืมนะคะนำวลีประโยค แล้วก็วิธีการออกเสียงที่เชอรี่สอนไปนำไปฝึกฝนเยอะๆนะคะ ก็ยังไงก็ keep learning English, guys. Bye.